สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่นะวันนี้นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรี เพื่อประชาชนที่วัดหนองใหญ่ตรงข้ามตลาดสดวงศกร เขตสายไหมกทมนะครับแปดโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับทุกวันเสาร์ ให้บริการตัดผมฟรีแก่พี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งเป็น จิตอาสาลูกศิษย์ช่างใหญ่นะครับรวมตัวกันมานะครับมาตัดผมให้ชาวบ้านฟรีๆนะทำบุญนะครับตามกำลังศรัทธานะครับ ถวายนะครับค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดหนองใหญ่นะครับ ก็วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากวิทยากรนะครับช่างวันนนทบุรีนะ นะครับ ไม่มีใครจ้างพวกเรามานะพวกเรานะครับตั้งใจนะมา ทำความดีนะครับ เพื่อสังคมนะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ซบเซาไม่ดีนะครับแล้วก็ เป็นช่วงที่โควิดระบาดด้วยนะพวกเราก็ นะครับมาลดค่าใช้จ่ายนะครับจะได้ มีบุคลิกภาพที่ดีนะครับในสังคม แล้วก็ทำให้ประชาชนนะครับปลอดภัยปลอดโรคด้วยนะครับ ผมยาวๆนะมันเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะ แต่ถ้าเรานะครับดูแลนะครับอย่างดีนะครับ ประชาชนก็จะปลอดภัยนะ วันนี้นะครับช่าง วันนะครับก็ใช้นะครับปัตตาเลี่ยนยี่ห้อซิลดาวากินะครับ แล้วก็ใช้หวีแต่งด้วยนะครับในการขึ้นทรงนะ นะครับ วันนี้ช่างวันจะตัดทรงอะไรครับ
รองทรงสูง
อ๋อรองทรงสูงนะมีการกำหนดความขาวด้วยนะครับนะครับ นะครับความคมปัตตาเลี่ยนก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับ นุ่มนะครับ กินผมดีมากเลย นะครับ ช่างวันก็กำหนดความขาวแล้วก็ใช้นะครับหวีไล่นะครับขึ้นไปเลย นะครับช่างวันอย่าลืมพลิกหวีลงด้วยนะเออนั่นนะ ไถขึ้นเมื่อไหร่ก็พลิกหวีลงเมื่อนั้นนะครับจะทำให้เรานะครับฝึกข้อมือไปด้วยตัวด้วย นะครับทำให้เรานั่นแหละเก่งมากครับค่อยๆทำไปเรื่อย แรกๆมันจะขืนๆแข็งๆกระด้างนิดนึงมือ แต่พอเราพลิกบ่อยๆมันก็จะเกิดความเคยชินนะครับมือมันจะอ่อนนะ นะครับ ช่างวันนะครับสังเกตว่าเขาจะชอบใช้หวีขึ้นทรงนะครับก็คือเป็นช่างสมัยโบราณนะ นะครับ ช่างสมัยใหม่ก็จะใช้รองฟันในการตะลุยนะครับขึ้นทรงนะ แต่ช่างวันนี่ครับนี่คือของแท้เลย ครับ นะครับใช้ปลายหวีนั่นนะครับเยี่ยมครับ สไลด์ขึ้นไปเลยเยี่ยมครับนั่นแหละครับอย่างนั้นแหละถูกแล้ว นะครับก็มาดูนะครับ ช่างตัดผมรุ่นน้องนะครับก็ดูช่างวันเป็นตัวอย่างนะ นะครับ เยี่ยมครับ นั่นแหละ เก็บปีกไปด้วยครับปีกด้านข้างมีอยู่ข้างๆนะครับเดินมาเลยครับเดินตรงๆมาเลยไถตรงๆมาเลยไถตรงๆขึ้นไปเลย นั่นนะครับ นั่นแหละ หนึ่งแนบสองยกสามรอย นั่นแหละ ลอยลอยเออแล้วก็พลิกหวีลงนั่นแหละแล้วก็ไปชะโงกดูความความอะไร มาดูว่ามันเหลี่ยมมันหายไหมใช่ไหมยังไม่หายไปไปไปไล่มาใหม่ ไปไล่ใหม่ ยังหวีสไลด์มาใหม่ มันจะดู มันจะเป็นขอบเป็นขั้นอยู่นะครับมันไม่เนียน นั่นแหละ ค่อยๆไล่ไป นั่นแหละดีเยี่ยมครับ ดีขึ้นดีขึ้นโอเคเหลือแต่ความนวลยังไม่นวลเลย ความนวลเอาปลายหวีมันไล่นวลหน่อย นั่นแหละ นั่นแหละปลายหวีตรงนั้นแหละไล่ อืม ตัวนี้พี่ก็ถอยถอยผู้ปรับเลยถอย ศูนย์จุดห้า เลยถอยสุดเลย แล้วพี่ก็เลี้ยวแทนหวีปลายหวีเลยซึ่งเนื่องจากปลายหวีมันช้าเออนั่นแหละ ทำให้มันนวลเลย นั่นแหละ นั่นแหละตวัดก็ได้หรือจะเชิดฟันขึ้นได้ก็แล้วแต่ นั่นแหละมันก็จะนวลไว นั่นแหละก็ทะเลาะไปเลยถอยข้างหลังอ่ะนั่นแหละตรง เออตรงนั้นอ่ะถอยผู้ปรับสุดดิ นั่นแหละ นั่นแหละตะแคงมุมปัตตาเลี่ยน ดัน ตอนที่พี่ถอยผู้ปรับอ่ะพี่ไม่ต้องดับเครื่องก็ได้ พี่พี่ถอยปรับได้เลยนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถูกต้อง นั่นแหละนั่นแหละตรงนี้หน่อยตรงจอนหน่อย ตวัดตวัดขึ้นไป เอียงเอียงตะแคงนิดนึงตะแคงนี้ เออนิดนิดอ่ะนิดนิดอ่ะ ช่วงรอยต่อระหว่างขาวนวลกลืนตรงเนี้ยเราต้องเข้าให้มันถูกมุมให้มันถูกเออนั่นแหละไปพอแล้วสวยแล้ว ถูกไหมข้างนี้ก็ตะแคงไง ถอยปรับสุดตะแคงเงี้ยเออเงี้ยตะแคงเงี้ย ใช้มุมเราเรียกด้านขวาทำยกด้านซ้ายหรือใช้ด้านซ้ายขึ้นไปก็ได้เลือกเอาแต่แนะนำให้ใช้ด้านขวาข้างนี้เห็นไหม กรอบทรงไม่เสียหายเราต้องการ ขยี้นะครับบริเวณครับ เส้นนวลกลืนให้มันกลืนกันแค่นั้นเอง เยี่ยมครับนั่นแหละดี เอาตัดสินใจไปเลยนะครับนั่นแหละ ดี ดีครับ ดีทำไป นั่นแหละ มานั่นแหละ มันสวยแล้วก็ไปไป นั่นแหละ ช่างวันก็สังเกตดูนะครับ มีความพัฒนาขึ้นทุกเสาเลยนะครับ ที่มาออกหน่วยอาจารย์ใหญ่นี่กี่เดือนแล้วพี่ จำได้ไหม ถึงสามเดือนเนี่ย
ก็หลายเดือน
น่าจะเกิน
เกิน
นะครับจำนวนเดือนนะครับก็ไม่ใช่ว่ามาตัดออกหน่วยตัดทุกวันนะ ช่างวันก็ นะครับก็มาออกนะครับอาทิตย์ละวันนะครับ ก็ให้นับให้นับวันออกหน่วยนะครับเป็นเป็นเป็นจำนวนเดือนนะ หมายความว่าสมมติว่าออกหน่วยสามสิบวันเนี่ยก็เท่ากับออกหน่วยกับอาจารย์ใหญ่เดือนหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ความเข้าใจนะบางทีออกหน่วยฝากวันเดียวนะครับก็มีความเข้าใจก็สามารถทำได้ ตัดผมได้นะครับสบายใจอยู่แล้ว
ส่งมาทางอีเมลแล้วคุณอีเมลเหรอ
นะครับ ตอนนี้ก็กำหนดความขาวนะ ไม่เป็นไรตัดไปเถอะ ตรงๆขึ้นมาเลยตั้งหวีตรงๆแล้วไถเลย ตั้งตรงๆเออไถเลยนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ลุย นั่นแหละครับดีครับ นั่นแหละ นั่นแหละ ก็ค่อยไล่ให้มาให้มันสม่ำเสมอนะครับอย่าตกต่ำตกสูงนะ นั่นแหละหนึ่งแนบ สองยกหวี สามร้อยหวี นะแล้วก็พลิก เดี๋ยวพลิกตีลังกากลับหลังพลิกพลิกขึ้นพลิกลง นะครับ ตรงไหนมันไม่สวยก็ไล่ออก หลังไม่หูมันยาวอยู่พี่ นั่นแหละ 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 เอาออกอีกข้างหลังมันหนาหนาอยู่นั่นแหละหลังไม่หูน่ะตรงนั้นแหละเออนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละกำหนดความขาวใหม่ดิเออยังยาวอยู่ นั่นแหละ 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 ปลายบีไล่ออกตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ ไถขึ้นไปเลยชัวชัวไปเลย นั่นแหละ ดี นั่นแหละ ตรงนี้ ยังยาวอยู่ไล่ออกไหม มันยังยาวอยู่ นั่นแหละ ดี มันยังหนาอยู่ นั่นแหละ
แม่ได้ปลาต้องโกยัง
นั่นแหละ
กินปลาต้องโกไหมคะ กินปลาต้องโกไหมเดี๋ยวไปเอาให้
นั่นแหละ ดีคว่ำหวีลงมาดิ เออนั่นแหละแล้วไถคว่ำหวีแล้วไถเลย เออนั่นแหละ ตรงนี้มันยังหนาอยู่เนี่ยนี่
โอ้อุตส่าห์กาแฟมาให้
พี่ ตรงนี้เนี่ยขอบตรงเนี้ยพี่คว่ำหวีลงมา เออนั่นแหละนั่นแหละเออแค่นั้นแหละนั่นแหละไปข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วย ข้างหน้าด้วยนั่นแหละคว่ำลง อ่าก็ เรียนรู้ด้วยนะเรียนรู้ตามลูกศิษย์ช่างใหญ่เอา นะครับ
ไหนเขาต้องลงชื่อก่อนใช่ไหมคะตัดผมเนี่ย
ดี ก็ดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมดูมุมไปชะโงกดูดิข้างหน้า เอา
ไปแล้วนะ
เอาเดี๋ยวดีตากระดานมายังไงอ่ะ
ไหนอะ ปากกา
โอ้เหลือเหลือหากันอยู่ เอาเอาใครจะตัดผมบ้างผู้ให้ผู้หญิงเอาผู้ชายก่อนไหม เอาผู้ชายไปไปตาม ใครใครมาก็ ใครมาก่อนก็ไปเลย
เขามาลงก่อน
ตรงเนี้ยพี่ก็ถอยหูปรับใช่ไหมศูนย์จุดห้าเหมือนเดิม มาถอยหูปรับแล้วก็สไลด์ขึ้น เออนั่นแหละ นั่นแหละ อย่าสูงนิดเดียวแค่ลบเส้นหน่อยเฉยพี่
ตอนนี้มีครูมาคนเดียว
อ่าไป ไล่ค่อยๆไล่มาเลยพี่แต่อย่าสูงค่อยๆไล่มาพับหูลงมาดิพี่ นั่นแหละดันขึ้นไปเลยไวๆกว่านี้อีก เออนั่นแหละ ดูนะ ตวัดขึ้นหน่อยเอาตวัดขึ้นด้วย เออนิดเดียวอย่าสูงอย่าสูงนิดเดียว หายไหมเส้นไม่หายอย่าสูงอย่าสูง เนี่ยเส้นพี่อยู่นี่พี่ลบไปเนี่ยลบจากนี้มานี่พี่อย่าไปยุ่งข้างบน เอามาเข้ามาค่อยๆมาเนี่ยตะแคงมุมด้านซ้ายนั่นแหละ เออนั่นแหละ ถ้าพี่ไม่เก็บอย่างเงี้ยพี่ไม่ตะแคงนี้พี่ต้องใช้หวีเล็กในการเก็บมันเสียเวลา นั่นแหละ ดีดีขึ้นไหม
เปิดหายใจให้โล่งลึกแรงๆ
ตวัดขึ้นไปนิดนึง เออนั่นแหละ นั่นแหละทำให้มันนวล หรือ ตวัดเออ ได้ยินเสียงไหม อืม มันถ้ามันต้องกล้านิดนึงพี่ แล้วพี่ก็ใช้ใช้ปลายหวีต่อไปเอา ปรับเป็นฟันอะไรเป็นฟันศูนย์นะค่อยใช้หวีต่อขึ้นไป
สี่
อืมนั่นแหละ ดี ดี นั่นแหละ ดีขึ้นไหม เออจำไว้ตลอดชีวิตนะ นั่นแหละหัวต่อไปก็ตัดสินใจเองเลย ทำแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆอ่ะเป็นร้อยรอบอ่ะจำไม่ได้มันรู้ไป อืม นั่นแหละ เอาไปยังไม่สวยตรงนั้นอ่ะเห็นไหมตรงนี้ไม่สวยเนี่ยเหลี่ยมตรงเนี้ย ถ้าพี่ยืนตรงนั้นมันจะมองไม่ค่อยเห็นหรอก พี่ต้องไปมองจากข้างหน้าหรือข้างหลังเหมือนผมมองเนี่ย ไป ลบบอกตรงนี้ ไปชะโงกดูข้างหน้าดิ ไม่มีกระจกให้ดูนะไปชะโงกดูซ้ายขวาเหมือนเท่า สูงเท่ากันไหมเนียนเท่ากันไหม ตรงไหนไม่สวยแต่งเลยพี่ แต่งเลย ตัดสินใจเลย ตัดให้ไว ไม่ใช่นักเรียนใหม่นะ
โอ้ยอยากอยากเก็บเต็มที่แล้วเนี่ย
นั่นแหละ
ไม่รู้เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
อย่าลืมบิดปลายหวีออกด้วยใช่ไหม
เออ พูดทั้งวัน บอกมะม่วงให้กินก็เสียวฟัน
เอาย้ายลูกค้าเข้ามาข้างในนิดนึงร้อนแล้ว
กินข้าวแข็งก็ด่าเรา
เอาพี่ลุกขึ้น เอาเข้าเอายกเก้าอี้ช่วยพี่ก็หน่อยเออเข้ามานิดเดียวพอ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 
พอเราเอาข้าวหอมไปผสม มันบอกมึงส่งซื้อแพงใส่นู่นใส่
เอา ข้างล่างตวัดออกเลยพวก
พอเราหุงข้าวไอ้สาวให้อย่างเดียวมันก็กระด้างเคี้ยวไม่ขาดอีกแล้ว
ท้ายทอยอ่ะขนอ่อนอ่ะ ขนอ่อนอ่ะดึงลงมาเห็นไหมเนี่ยยาวๆเยอะๆเนี่ย
ข้าวส้นตีนเลยแข็งที่ผายเลย
ตวัดเลย จะสูงจะสูง
โยนอีกแล้ว
นั่นแหละ
มึงหุงยังไงมึงใส่น้ำเยอะ
นั่นแหละ
เออ
เห็นไหมตรงนี้มันดำอยู่ไหมเธอต้องถอยหูปรับถอยหูนิดนึง
มันไม่แฉะนะ
นั่นแหละตวัดเยอะไป
ไม่ใช่
กลับไปนิดนึง
ไม่ใช่ข้าวข้าวเสาให้นะเราจะใส่ให้แฉะยังไงมันก็กระด้าง
ตวัดขึ้นเลย เดี๋ยวสูง กินไหม
มันไม่นุ่ม
ดีขึ้นไหม
ถ้าเราผสมข้าวหอมมะลิมันบอกว่าเปลือง
เอานะ เอาทำอะไรต่อตัดสินใจเลย ตัวไหนอีกตรงนี้มันดำไป
จะเอาใจยังไงถูก ปอกมะม่วงให้กิน
ตัดสินใจเลย
มันบอกกัดเข้าไปเสียวฟันยี โอ้ ไม่จะ
นั่นแหละ
ถามว่า
บิดปลายเบียวด้วย
จะไปหาหมอไหม เดี๋ยวจะพาไปติดต่อหมอให้
นั่นแหละ ดี นั่นแหละ
เดี๋ยวกัดกับพุ้งแก้มด่าเราอีกแล้วอุ้ยกินที่อะไรก็กัดไป เออ
เอาพอข้างบนซอยเลย ซอยเลย ตัดเลย
กินข้าวเหนียวส้มตำแล้วโต๊ะมีไหมล่ะ
ข้างบนจะเอา
เอาซอยสั้นไปเลย
สั้นเลยนะ
อืม ของคุณลุงนี่ตัดเมื่อน่าจะสองอาทิตย์นะลุงนะ ไม่ต้องตัดทุกอาทิตย์ก็ได้
ห้าหกศูนย์สองใบ
สองอาทิตย์ค่อยตัดทิ้ง แล้วก็ตัดเผื่อเลยเลยสองนิ้วตัดทิ้งเลย เอาสั้นลงไปอีกพี่สองนิ้วอ่ะ
ไปแล้ว
สั้นอีกหน่อย
เลขอะไร
นั่นแหละ นั่นแหละ เลยสองนิ้วตัดทิ้งเลย อืม
มันมาจากไหนอ่ะ
นั่นแหละ ซอยเลยลากมาถึงท้ายทอยพี่ค่อยๆซอยไล่มา ลงมาเรื่อย นั่นแหละ
ฮะ เหรอ
นะนะครับซอยเลยครับทีนี้ก็ตัดเส้นบางข้างบน หวีโยกมาข้างหน้าดิดูสิแถวนี้ยังไม่ได้ตัดเลยยกมา นั่นแหละโยกมาเลยคีบมานะตัดสินใจเลย นะครับ
แทกไว้เดี๋ยวมันไม่ยุบ
สองนิ้วนะสองนิ้วตัดเลย มีหวีไม่มีหวีซอยเหรอ
ไม่มี
ฮะ ไปหาหวีซอยมาดิ เห็นไปเอาหวี อะไรไปเอาหวีปัตเตอร์เลียนหน้าใหญ่ๆมามันก็ตัดเก้งก้างลำบากเลย
ไม่ได้หยิบออกมา
อืม
อะไรนะ
เอาเลยเอาซอยไป
กลับบ้านให้กลับบ้าน
นี่ไงหวีดำซอยหวีดำเนี่ยเนี่ยพี่ถนัดไหม
นั่นหวีปัตตาเลี่ยน
ถนัดไหมไม่ถนัดใช่ไหม
มันบางเกิน
เอาเอาเอาตามใจตัดไปเถอะ เอาที่เข้าใจ
เขาไม่ได้หยิบมา
อืมไป ตัดยังไงก็ได้ให้ถูกวิธีอ่ะไม่ซีเรียส ขอให้สวย ลูกค้ารอกลับบ้านแค่นั้นแหละ
เข้าเวรต่อดิ
เอาเข้าเวรต่ออีก
อยู่เวรอยู่กรรม
มีเวรคนมีเวรมีกรรม
ขอมาเช้าผมมากินข้าวแป๊บเดียว
ตัดเลย
ใช่เขาอยู่นู่นโรงพยาบาล
ตัดแนวนอนแล้วก็ตัดแนวขวางนะ
จ้า
ครับ
ท่านมาน้อยจ้าลงคิวก่อนได้เลยจ้า อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย เออน่ะกินเข้าไป มันจะได้อยู่นาน นู่นพุ่งเหลาลงไปในคลองลงไปถ้าอยู่ก็
แล้วก็โค้งนิ้วตามด้วยศีรษะนะสองนิ้วตัดเลย เลยสองนิ้วซอยออก นั่นแหละไปเรื่อย นั่นแหละ หมดไหมไม่หมดก็เอาใหม่ ซอยมันจนกว่าจะหมดอ่ะ สองนิ้วสองนิ้วไม่ใช่นิ้วเดียว เดี๋ยวมันสั้นเกินพี่ หลับหูหลับตาตัดก็ได้สองนิ้วอ่ะรวบศีรษะพี่ยังไงก็เท่ากัน นั่นแหละ สองนิ้วสองนิ้ว ไม่มีให้ตัดก็ข้ามไป ตรงไหนมีให้ตัดก็ดูเอานั่นแหละ อืม สองนิ้วสองนิ้ว แล้วหวีซอยกลับมาอีกดิซอยกลับมาหวีออกมาแล้วคีบเลย หวีออกหวีออกไม่ใช่หวี หวีออก เออนั่นแหละหวีออกแล้วก็คีบซอยออก เอาหวีที่พอแล้วมันคีบไปถึงเอากรรไกรเงียบเงียบเงียบเลยหวีช้อนขึ้นนี่นี่นี่กรรไกรนี่ กรรไกรเดี๋ยวถูกแล้ว ไล่ออกถึงเนี่ยช้อนขึ้นตัดเลย นั่นแหละเลยเลยกรอบทรงตัดออก เชื่อมกับผมข้างบนอ่ะ ดูชะโงกดูด้วย ไปชะโงกดูดิหน่อยไปชะโงกดู เห็นมันเหลี่ยมไหมเห็นไหมเนี่ยโดโดเดี๋ยวกรรไกรเงียบเงียบเงียบเลย เห็นมันโดโดมาเนี่ย นั่นแหละกรรไกรเงียบเงียบเลย เออนั่นแหละ เงียบเงียบเงียบมาไล่มาเรื่อยรอบศีรษะเลย ไม่มีก็ข้าม ค่อยๆเดินมา ต้องหาหมวกมาใส่แล้วแดดส่องตาแล้ว อ่ะมามาตอนมาเรื่อยๆหมดไม่มีก็ข้ามมา ค่อยๆทำให้มันเป็นสเต็ปไว้ จำไม่ได้ก็ไปกลับไปดูคลิปนี้นะ ฝึกเรื่อยๆว่ารองทรงสูงมันตัดยังไงซอยผมข้างบนตัดยังไงมันหมดหน้าที่ของปัตตาเลี่ยนแล้วนะมันเป็นหน้าที่ของกรรไกรนะข้างบนนะ เอาบีออกดิตรงนี้เนี่ย บีออก มันเนี่ยฟันปลามาสับดิ ผมเห็นเหลี่ยมตรงนี้นะ ต้องเอาปัตตาเลี่ยนมาเก็บนะ เอาฟันปลาลงไปก่อน
เฮ้ย ใครตกถังน้ำหอม
หืม
ตกถังใครตกถังน้ำหอมมา
ไม่ได้ยินนะพี่พูดอะไรนะ
ตกถังตกถังน้ำหอม
น้ำหอมที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ใคร
เอาไปไม่เป็นไรตัดไปเถอะนอกเรื่องคือ ชั่วโมงนี้มึนหัวทั้งแป้งทั้งน้ำหอม เอาไปสับไป นั่นแหละสับไปเรื่อย ให้มันปลายบางผิวอ่ะสับไป นั่นแหละทำไป นั่นแหละ ไปไปเรื่อย สับเซยเลยไปถึงหน้าเลยก็ได้สับไปถึงนู่นน่ะ สับไปถึงนู่นน่ะพี่ปับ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 วิ่งไปสามแถวสี่แถวก็หมดแล้ว มองให้มันออก นั่นแหละ ทำไป อืม นั่นแหละทำไป เอาทาแป้งส่งแขก วันนี้ขอขอบคุณนะครับช่างวันนนทบุรีและก็นายแบบนะครับ ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอนะครับสอนผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทานนะเป็นทานบารมี ขอให้อานิสงส์ของการเป็นนายแบบนะครับเป็นวิทยาทานเป็นวิทยากรวันนี้ ขอให้ท่านทั้งสองอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า เป็นครูบาอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ นะครับนอนหลับให้ได้เงินเงินล้านนะครับนอนตื่นก็ให้ได้เงินล้าน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี นะครับพวกเรามาก็มากันฟรีๆไม่มีใครจ้างมา ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ค้าขายอะไรก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับก็มีนู่นนะครับช่างดิต้านู่น อยู่ใต้ต้นไม้อีกคนหนึ่งนะนะครับวันนี้ นายแบบเยอะตลอดนะครับ อย่างต่ำต้องมีสามสิบหัวเสาหนึ่งนะครับ ก็ตัดกันมันๆไปเลยนะครับ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันนะครับ แต่ว่าจะตัดผมฟรีก็ต้องมาลงชื่อก่อนนะตัดตามคิวนะครับ ไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะตัดตามคิว มาดูวิธีการเก็บรายละเอียดนิดนึงทั้งวันลบออกเอาหวีช้อนขึ้น เอาปาดออกนิดนึงมันเหลี่ยมไม่สวย ลบเลยเห็นไหมเนี่ยชะโงกหัวมานี่ เห็นไหม จัดการ
มีสองใบค่ะเอาไหมคะ
นั่นแหละ เชื่อมให้มันได้อะ อีกนิดนึงเออค่อยๆสไลด์ขึ้นหวีขึ้นนั่นแหละข้างขวาเห็นไหมข้างขวาสวยหมดเลยเนี่ยไม่มีแล้วข้างซ้ายยังเชื่อมไม่ได้บิดปลายหวีออกมานิดนึงนั่นแหละ นั่นแหละ อ้าวพอสวยแล้วไปส่งแขก วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย